ครับผมสำหรับคนที่ถามมานะครับผมในช่องนะครับ Everrise เป็นยังไงบ้างนะครับปัจจุบันนี้เอาตรงนะผมพุ่งตรงนะ Everrise แม่งมีปัญหาจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยตกลงแม่งเปลี่ยน contract เป็น merge เป็นจาก ver 2เป็น ver 3อีกแล้วเหรอมึงต้องการทำอะไรกันแน่วะ ได้เป็นแล้วประมาณนั้นนะฮะ ในความรู้สึกของผมนะเอาจริงนะในตอนนี้เนี่ย static analysis นะครับผมมันบ่งบอกเลยนะว่า security check นะครับผมตามกว่าที่เราคิดไว้นะ 69% นะครับผมนั่นหมายความว่า ไม่ค่อย work แล้วนะครับผมถ้าคุณเข้าถึงตัว Everrise นะครับผม ถอยออกนะครับผมณปัจจุบันนี้ให้ทันเลยนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัว Everrise น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับผมจากการที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับผมหรือ merge ประมาณครั้งสองครั้งเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะครับ migrated นะครับผม เอาง่ายๆคือแม่งเปลี่ยนแปลงระบบนะครับผมภายใน contract นะครับผมซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมัน คือตอนเนี้ยตลาดมันตอนเนี้ย Trader Joe ใช่ไหมครับผม MEXC Bitmart QuickSwap Big One อย่างเงี้ยคือสิ่งที่มันเยอะสุดตอนนี้มันกลายเป็นว่า Big One กับตัว MEXC เยอะสุดอะแล้ว พอเรามามองถึงภาพรวมที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นเหมือนกับ Everrise เหมือนกับถูกเป็นโทเค็นตัวหนึ่งที่ถูกซื้อมาเพื่อที่จะเอามาพัฒนาต่อหรือเอามาใช้งานนะครับผมซึ่งความเป็นจริงแล้ว Everrise มันควรจะต้องทำได้มากกว่านั้นนะครับผมณปัจจุบันนี้เนี่ยคือณปัจจุบันนี้เนี่ยมันพยายามทำหลายๆส่วนออกมานะครับผมในส่วนของ DApp ที่มันทำนะครับ Everbridge นะครับ EverSwap NFT Staking Lab Everwallet นะครับผมทุกอย่างที่มันทำออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้ทำออกมาเพื่อเอื้อในระบบที่มันควรต้องใช้อะครับผมคือณตอนนี้เนี่ยจุดบอดของมันเนี่ย ทาง Certik Audit มันออกเปิดออกมานะครับผมซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าจุดบอดที่เราเห็นชัดๆเนี่ยไอตัวความปลอดภัยของมันเนี่ย ไม่ค่อยดีแล้วนะครับผม คือถ้าคุณถือครองไว้เนี่ยแล้วก็ถือครองไว้ยาวๆเนี่ยผมอยากจะให้คุณ คาดคะเนความเป็นไปได้ของคุณก่อนนะครับว่าคุณถือไหวหรือเปล่าหรือว่าคุณโอเคกับมันหรือเปล่านะครับผมถ้าเมื่อคุณไม่โอเคกับมันนะคุณถอยออกก่อนนะครับผมเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย เราลองดูความเป็นไปได้นะครับผมถ้าเราเปรียบเทียบกับ Certik Audit นะ ความปลอดภัยของมันลดลงต่ำกว่าเดิมมากนะครับผมจากตอนที่ผมดูครั้งก่อนนะก่อนครั้งดูครั้งก่อนมันประมาณ 80% นะครับผมตอนนี้ 69 แล้วนะลดออกไปประมาณ 11% เลยนะครับผมแล้วดูไม่มีทีท่าว่าจะมีการแก้ไขอะไรนะอันนี้เป็นอันนึงที่น่าจับตามองนะครับผมถ้าเกิดมันยังลดลงมาอีกนะครับผมโดยที่อัตราต่อเนื่องมันยังลดมานะครับผม บอกได้คำเดียวนะครับผมตัวนี้อาจจะชิบหายได้นะครับผมยังไงก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับผมก่อนที่คุณจะซื้ออะไรครับมา recheck กันด้วยนะครับผมคือบางครั้งเนี่ยในช่วงเวลาที่เราดูในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะดูดีนะครับผมแต่พอมันผ่านมาระยะหนึ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่า Everrise มันมีการปรับเปลี่ยนที่แย่ลงนะครับผมอันนี้ก็เป็นหลายๆตัวก็เคยมีนะผมยังไงก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะส่วน ที่คุณเข้าซื้อแล้วนะผมนะยังอยู่ในติดดอยนะครับผมก็ยังมองว่าในช่วงเวลาสั้นไม่มีทางจะขึ้นไปในระดับเดิมได้นะครับผมถ้าซื้อในช่วง 0.4 0.04 น่ะน่าจะกลับขึ้นเดิมช้าพอสมควรนะครับผม ณเวลานี้เนี่ยถ้าทำเทขายทำกำไรได้เทขายก่อนนะครับผมเพราะว่าปัญหาภายในผมรู้สึกว่าน่าจะมีปัญหาแหละหลังจากที่มันไม่ส่งไอตัว Critical กับ Major ออกไปนะครับผม Centralized Privilege นะครับสองตัวนี้ที่ยังไม่ได้ปล่อย Coding Style ที่ออกมานะครับผม มันทำให้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าจริงๆมันปลอดภัยขนาดไหนนะ ซึ่งถ้าเขายังไม่แก้ไขตรงจุดนี้นะโอกาสในการเข้าถึงน้อยมากนะครับผมเรามาระวังตัวเองไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมนะครับมีอะไรสามารถสอบถามมาได้ตลอดนะครับผมสวัสดีครับ